สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้พามาวัดเกตุมนะคะพี่น้องค่ะ พามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ไหว้ไปขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้เป็นเจดีย์ วัดเกตุมค่ะ วัดใหญ่มากสวยงามมากค่ะ
เรามาว่าหนูสำเร็จมาแล้วหนูก็เลยมาถวายปู่ที่เรารับปากไว้นะแล้วก็ขอให้โอกาสมาที่เราบนบนที่ที่เรา มาถวายปู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้เป็นผ้าฉับพลันอีกรอบนึง ถ้านี่เป็นผ้าฉับพลันเวลานั้นเรากลับเราถวายหมดแล้วเราไปตั้งบนโต๊ะนะแล้วก็จุดธูปใช่ไหมจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้แล้วก็อธิษฐานสามดอกจากคนละสามดอกนะต่อหนึ่งชุดลูก
จุดที่
แล้วก็อธิษฐาน
พามาเอ่อ ขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดเกตุมวนารามด้วยค่ะพี่น้องค่ะอยู่ สมุทรสาคร มาวัดเกตุมนี่ท้าวเวสสุวรรณสิองค์ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้เวียนรอบ ใต้ขาของท้าวเวสสุวรรณเวียน ซ้ายสามรอบขอพรได้หนึ่งข้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาเวียนไปเขาก็อธิษฐานขอบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอ พอสำเร็จแล้วก็ มาถวาย ของที่เขาขอเนาะค่ะพี่น้อง ของที่เขาบอกบนเพิ่นไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ครั้งละขอได้ครั้งละหนึ่งข้อค่ะท้าวเวสสุวรรณ วัดเกตุมวนารามวัดใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ค่อยมีคนเข้ามา วัดใหญ่มากศักดิ์สิทธิ์มาก อ่าดาราดาพวกดารานี่ก็สิมา ส่วนมากสิมาขออยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สิมีแม่แม่ชีเพิ่นคอยแนะนำให้ความ รู้อยู่ ประจำอ่า ที่ของท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ด้านหลังก็สิเป็นเจดีย์วัดเจตุมค่ะ ได้อยากถือศีลอยากบวชชีกับวัดเกตุมก็มี ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราสิไปพาไป ขอโชคขอลาภค่ะพี่น้องค่ะวัดเกตุม วัดเกตุมวนารามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนบ่คนมาหลายดีค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปวัดจุฬามณีก็แวะวัดเกตุมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ดูตัวเลขที่ได้ค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งแปด อันนี้เป็นบริเวณวัดค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์แต่ว่าตอนนี้ ตรงนี้เป็นที่ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นเจดีย์วัดเกตุมนะคะพี่น้องคะ สวยงามมาก สวย ท้าวเวสสุวรรณจะอยู่ตรงนี้อยู่หน้า หน้าพระเจดีย์นะคะพี่น้องคะ มาขอพรขอโชคขอลาภได้เลยนะคะ